สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ อ่ะก็ ตอนนี้นะครับผม พาพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ขึ้นมาดู นะครับสวนยางของผมนะฮะ หลังจากนู้นนะฮะ เอฟ ซี นาน นะที่ผมขึ้นมาเนาะใส่ปุ๋ยกับแม่มะต่อย นะครับก็ไม่ได้ขึ้นมาอีก อีกเลยนะฮะ โอ้โห มันต้องอย่างนี้นะฮะ เอฟ ซี นะ แบบนี้นี่ไฟป่า ไม่เข้า แน่นอนนะครับเพราะว่า ดูครับพี่น้อง มันต้องเตรียมแบบนี้เนาะสะอาดนะฮะ เอฟ ซี ก็เดี๋ยว พาพี่น้องเลาะดูก่อนเนาะ นี่นะครับนี่คือเป็นเป็นเถียงของผมนะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะแต่ยังไม่มีพื้นนะฮะทุกท่านยังไม่มีพื้น นะ ก็ โอ้ภูมิใจภูมิใจ เดี๋ยว พาพี่น้องเลาะเนาะ นี่ครับไฟมันเข้า นะ ไฟป่าเข้าปีที่ผ่านมาเนาะ ดู โอ้มันลวกนะ แตกออกเลยโอ้สร้างใหม่แล้ว เดี๋ยว ปีหน้าเนาะ จะทำการกรีดนะฮะ เอฟ ซี โอ้ต้นใหญ่มากเลย นะครับ <coughs> ยางของผมนะฮะผมปลูกสี่ร้อยต้นนะฮะ เอฟ ซี แต่เหลือร้อยกว่าต้นนะครับเนื่องจากมันเป็นก้อนหินรองพื้นเนาะทุกท่าน มันโตนะฮะ โตใหญ่แล้วก็ตายนะ เอฟ ซี นี่ บริเวณตรงนี้นะที่มัน ไฟไหม้เยอะนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ตายไป หลายต้น นะครับ ตัวที่มันรอดก็ กำลัง โอ้กำลังเกิดใหม่เนาะตัวนี้เป็นโรคนะ เอฟ ซี สองต้นนี้ นะครับเป็นโรค โอ้หญ้าตรงนี้นี่ไม่ได้แล้วนี่เนาะ อืม เป็นหญ้าคานะ เอฟ ซี เป็นหญ้าคาเดี๋ยว หลังจากที่ ไปหาลุงพลป้าแตนเนาะ เดี๋ยวก็จะมา นำเครื่องตัดหญ้า มาตัดนะฮะ เอฟ ซี นะตัดแล้วก็ นำยาเนาะมาพ่นนะเพราะว่า มันกำลังจะงอกออกมาใหม่นี่หญ้าคานี่ นะ ตัวนี้นี่ เป็นวัตถุไวไฟนะ เอฟ ซี เนาะเป็นหญ้าที่ โอ้โหถ้าไฟเข้านี่ลุกนะ เอฟ ซี นี่ ส่วนด้านโน้นเนาะเป็นของลุงนี้นะฮะ นี่ โอ้โหปิดหูปิดตาเลย นะครับ ก็ ปีหน้าเนาะ จะให้ทางตรงนี้นะฮะปลูกยางพารา นะครับปลูกยางพารา เนาะ ตอนนั้นเนี่ย รกมากเลยเนาะ เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์นะฮะ ตอนนี้โล่งเตียนแล้วนะฮะก็หญ้าเล็กๆน้อยๆเนาะ ไม่เป็นไรนะฮะ นี่ครับพี่น้องโอ้โหต้นยางต้นนี้ สุดยอดนะแปดปีแล้วนะฮะทุกท่านยางของผม แปดปีนะปีหน้าก็ปีที่เก้า นะครับ ด้านบนนะครับผม นี่แหละ นะฮะ ด้านบนเนาะ อ่าผมทำเตียนหมดแล้วนะ เอฟ ซี ปลูกมันสำปะหลังได้ อ่า ห้าหกปีนะฮะแล้วทีนี้นี่ นะผมไปอยู่กับลุงพลเนาะผมก็เลยทิ้งเลยนะ เอฟ ซี นะฮะทิ้งแล้วก็เป็นป่า ขึ้นมาใหม่เนาะ ทางกรมป่าไม้นะไม่ให้นะฮะทุกท่านยึดคืนเวียนคืนนะ เอฟ ซี ของตรงนี้เหมือนกันเนาะด้านบน นะครับได้แค่บริเวณตรงนี้ลงมานะครับด้านบนอ่ะ ปล่อยให้เป็นพื้นป่าไป นะครับ เพราะว่าผมทิ้งมาสองสองปีกว่าเนาะ มันเป็น ก่อไม้ไร่ก่ออะไรเนาะหญ้าเนาะต้นไม้ขึ้นใหม่ นะครับ อ่ะก็ปล่อยให้ เป็นพื้นป่าไปนะ เอฟ ซี นี่เลยเนาะ เราไม่ได้ทำต่อเนื่องนะฮะ เราปล่อยทิ้งไว้เนาะ ทางกรมป่าไม้มาเห็นแล้วก็ไม่ให้นะฮะ ไม่ให้ ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร ขอแค่ได้บริเวณสวนยางนี่ก็ โอเคนะครับ นี่ ตัวนี้ก็อะไรวะงูหรือเปล่า กำลัง ออกใหม่เนาะตัวที่ตายหนึ่งสอง สามต้นนะ สามต้น ด้านล่างอีกสองต้น โอ้ โอ้ยนี่เลยครับพี่น้อง นะ อะไรมันจะเท่ากันดูแลใส่ใจเนาะ นะครับ นี่ โอ้ตรงนี้เดี๋ยวนำเครื่องตัดหญ้าเนาะมาตัด อ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ นะเดี๋ยว ไฟป่าเข้า มันจะลามเข้าตรงนี้อีกเนาะ นี่นะฮะ โอ้ ฝาย ของผม ก็ยังมีน้ำอยู่ นะฮะ นี่ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะ เอฟ ซี เอฟ ซี ผมปลูกมันสำปะหลังเนาะ ดูครับเป็นป่าหมดแล้วนี่ อ่ะตอนนั้นโอ้โหไม่มีต้นไม้ไม่มีหญ้า นะโล่งเตรียนหมดนะฮะ น่าเสียดายเนาะ นี่ครับผม เขียดแนว นะครับที่ กรมป่าไม้เนาะมาให้นะฮะ ทุกท่านคือตรงนี้เนาะ เราจะข้ามไป ฝั่งด้านนู้นไม่ได้นะฮะทุกท่านเนาะ นี่ เพื่อนทำแนวเขียดไว้ให้เนาะ ทุกท่าน ก็ได้เฉพาะสวนยางนะฮะ เอฟ ซี นี่นะฮะแล้วก็ ขึ้นไปตามตรงนี้เนาะก็จะมีหลักอีกหนึ่งหลักอยู่ด้านโน้น เฉียงขึ้นไปตรงแบบนี้เนาะฝ่ายด้านนี้เราจะไปลุกล้ำไม่ได้นะ เอฟ ซี เนาะ นะฮะ เราจะไปลุกล้ำไม่ได้นะครับ โอ้นี่ ตื้นไวเนาะฝายของผมนี่ นะครับ ธรรมดาเนาะน้ำไหลลงมา ดินมันก็ไหลลงมาเนาะ นี่ผมนำรถไถเนาะมาทำเป็นฝาย กักเก็บน้ำเนาะแต่มันขาดนะ เอฟ ซี น้ำมันแรงเกินไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นมา พัฒนาอีก อีกที่นะฮะให้มัน สะอาดเนาะ นี่ ถ้ามากรีดนี่ก็ได้อยู่นะ เอฟ ซี เนาะ นะครับถ้ายางเป็นราคานี่ก็เดือนละ สี่พัน ห้าพัน นี่ โอ้ได้นะ เอฟ ซี โอ้ย ต้นโตมาแล้วเนาะ นี่ครับ ปัญหามันก็คือหญ้าคา นะครับ เอฟ ซี นี่ตรงนี้ สบายแล้วเนาะพี่น้อง นี่เราเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดแล้วก็พ่นยาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ไฟจะไม่เข้าแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่อันนี้เป็นท่อน้ำนะฮะ ท่อน้ำจากภูเขาเนาะ ที่ลงไป ให้ชาวบ้านได้ดื่มนะ ก็อาศัยน้ำจากภูเขาภูหลวงนี่แหละนะครับ เอฟ ซี นี่ท่อดำนะอันท่อ พี วี ซี นี้เป็น ท่อส่วนตัวนะเขาต่อลงไปที่สวนมะขามเนาะ นี่ครับ อันนี้คือท่อลงไปที่หมู่บ้านนะฮะ เหลือนิดเดียวเนาะ ก็จะโล่งเตรียนแล้วนะฮะ เดี๋ยวขึ้นมา พัฒนาให้มัน มันโล่งนะ เอฟ ซี ถ้าเป็นแบบนี้นี่สบายนะทุกท่าน ถ้าเป็นแบบนี้สบายเลย นะ ไฟ ไม่เข้าแน่นอนนะครับสวนยางนี่มันมันต้องแบบนี้นะฮะทุกท่านเนาะ โล่งตีนแบบนี้นะฮะ นี่ นี่ต้นคูณต้นนี้นี่ นะครับผมเอาไว้เลยนะ เอฟ ซี เนาะ นี่ ไม่ทำลายนะฮะอยู่ที่กลางสวนยางก็ไม่เป็นไร นะครับผมเก็บไว้แบบนี้นะฮะ นี่คือสวนยางของผมเนาะ ก็ดูครับพี่น้อง อ่า นี่ ช่องนี้ก็ตายนะฮะตายเยอะเนาะด้านล่างนะฮะทุกท่าน นี่ ระยะนี่ บริเวณตรงนี้นี่ <laughs> เรียบร้อยเลยนะฮะเป็นก้อนหินรองพื้นเนาะ เอาเจอกันใหม่ครับพี่น้องคลิปนี้ก็อัปเดตไว้เพียงเท่านี้ครับนะฮะ สวัสดีครับ